ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
มาถึงคุณราตรีบ้างคุณราตรีเป็นไซนัสอักเสบ
ค่ะ
เป็นอยู่นานไหมครับ
เป็นอยู่ ประมาณ5 ปี
เป็นประมาณก่อนหน้านี้5 ปี
ค่ะค่ะ
อ่าฮะทราบสาเหตุไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร
ก็ เกี่ยวกับอากาศเนี่ยค่ะ
อืมเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสอักเสบ
ค่ะ ค่ะเป็นภูมิแพ้มาก่อนแล้วไซนัสก็ตามมา ค่ะ
อืม
แล้วก็โดนฝน
อือฮึ
โดนละอองแดด ก็เป็นค่ะก็จะมีอาการ
โดน โดนฝน
ปวด ค่ะ
มีแดด
ค่ะ
ก็เป็น
ค่ะแล้วฝุ่นนะคะ
ฝุ่น
ฝุ่นก็เป็น
ก็เป็น
ค่ะ
โอ้โหแล้วเมืองไทยนี่มีแต่
เมืองไทยแล้วทำงาน
พวกนี้ทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับฝุ่นด้วยค่ะ
ดูกับฝุ่นด้วย
ค่ะ
แล้วหลบยังไงเลี่ยงยังไงครับ
ไม่หลบค่ะก็คือ เป็นอยู่อย่างนั้นก็คือไปหาหมอหมอนัดทุกเดือนทุกเดือนยาหมดก็ไปรับยาทุกเดือน
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นมานานมาก
อ๋อฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอข้อความรู้นิดนึงครับว่าจากภูมิแพ้นี่มันสามารถ เพิ่มความรุนแรงไปจนถึงเป็นไซนัสได้ไหมครับ
ถ้าเป็นภูมิแพ้เรื้อรัง
อืม
มันก็มีโอกาสติดเชื้อ
อืมฮึ
พอมีโอกาสติดเชื้อต่อไปมันก็กลายเป็นไซนัสคือโพรงจมูกเนี่ยก็จะอักเสบ นะไซนัสอักเสบก็คือโพรงจมูกอักเสบนั่นแหละ
อืม อืมฮึก็จะมีความรุนแรงขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
หมอไม่รักษาด้วยวิธี
ก็รักษา นี่แหละค่ะก็ทานยา
ก็ให้ยาอย่างเดียว
อย่างเดียวเช้า กลางวันเย็นก่อนนอนก็ทานยาเยอะมากกลายเป็นแบบ ตัวบวมเลยหน้าบวมเนี้ยค่ะ
อ๋อ บวมยาเลยอ่า
ค่ะ ก็คือทานตลอด
ฮะ ไซนัสนี่เป็นแล้ว ปวดไหมฮะ
ปวดค่ะขอบตาเนี้ยดำเลยค่ะปวดหัว
อืม
เดิน ตกหลุมหรือว่าขึ้นจักรยานยนต์อะไรเงี้ยค่ะก็จะปวดปวดมากปวดแบบรุนแรง
อืม อืม ก็คือมีความทรมานทั้งด้านบนและด้านล่างก็ยังทรมานจากข้อเข่าอีก
ค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับนั่งเจียผมเนี่ยค่ะนั่งพับข้อเท้า
อ่าฮะ
ข้อเข่า
อ๋อต้องนั่งพับ
แล้วก็นั่งยองๆค่ะนั่งยองๆถ้าเกิดมีการทำงานก็คือหลายๆชั่วโมงติดต่อกันค่ะก็จะมีอาการ
อืม ก็คืออยู่ในท่าผิดปกติอะไรฮะ
ค่ะผิดปกติ
อ่าฮะ
ค่ะก็นั่งพับขา
ครับ
ค่ะแล้วก็นั่งยองๆเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นหลายชั่วโมง
ก็ปวด
ค่ะก็ปวดก็มีการอักเสบเนี่ยค่ะอักเสบ
แล้วไปหาคุณหมอไหมครับ
ค่ะคุณหมอก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ
ก็ ทานก็หาย
ทานก็ดีขึ้นพอเลิกทานมันก็เป็นค่ะ
เออผมถามความรู้อาจารย์อภัยนิดนึงครับว่าอย่างกรณีของหลายๆคนเนี่ยพอปวดเข่าทานยาแก้ปวด นวด จับเส้น ก็หาย เป็นอย่างเงี้ยวนอยู่ชีวิตประจำวันอยู่อย่างเงี้ยจะมีอันตรายไหมฮะ
คือมันไม่ควรจะปวดหรืออักเสบอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าถ้ามันเกิดการอักเสบมันก็ทำให้เกิดการเสื่อมของข้อได้
ครับ อืม
นะคือโดยปกติเนี่ยยาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยมันเป็นยาที่รักษาปลายเหตุ
ครับ
คือไปบรรเทาอาการอักเสบและบรรเทาอาการปวด
อืม
แต่ถ้าเรายังต้องทำสิ่งเดิมๆอะฮะเช่นที่บอกว่าต้องนั่งอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ อืม
มันก็จะเป็นขึ้นมาใหม่อีกแล้วเราก็กินยาอีกใช่ไหมฮะมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปจน เข่ามันพังไปข้างหนึ่งเลยเหรอฮะ
จนกว่าเกษียณ
โอ้มันก็คุณภาพชีวิตมันก็แย่สิฮะอาจารย์
ไม่มีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ
เออ
ทำไปเองก็ผิดระเบียบ
อ๋ออ่ะก็ต้องยอมทน
ค่ะ
เสร็จแล้วทำยังไงครับใครแนะนำให้รู้จักกับบิมฮะ
คุณปริศนายิ้มแย้มเนี่ยค่ะก็
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละแนะนำว่ายังไงฮะ
ค่ะ ไป ทำที่เดียวกัน
ครับ
ค่ะ ทำโรงงานเดียวกันแต่ว่าเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง
อืม คนละแผนก
ค่ะคนละแผนกก็ไปที่บ้านก็เอาหนังสือไปให้อ่านไม่ชอบอ่านหนังสือไม่อ่าน
อืม
เอาซีดีไปให้ดูไม่ดูไม่มีเวลาไม่เปิดใจ
อืม อืม
ก็เอาตัวนี้ไงสูตรสีเขียวเนี่ยเอาแกลองกินดูซิสัก10 เม็ด
อืม
ก็ลองเช้าเม็ดเย็นเม็ด ก็ไม่มีอะไรเจ๊ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
กินจนครบ10 เม็ด
ค่ะก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดพอ 10 เม็ดพอ10
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เม็ดรู้สึกมันเบาๆค่ะ5
5 วัน
วัน
อ่าฮะ
รู้สึกเบาๆว่ารู้สึกว่า ข้อเท้าก็ไม่แป๊บๆภูมิแพ้เวลาโดนฝนนี่ก็จะจามแล้วก็จะ น้ำมูกไหลเจ็บคอและไออย่างรุนแรงไอจนไม่มีเสียงไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงค่ะ
อืม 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 อืมอืม 5 วันเองนะฮะ
5 วันครบ10 เม็ดเจ๊หนูอยากได้ตัวเนี้ยอีก <laughs> ลองดูสักกระปุกซิว่ามันจะดีจริงอย่างเขาว่าปะ
<laughs> อืม
ก็ลองดู
แต่รู้สึกได้เลย
ค่ะ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันเบาอะค่ะมันโล่งๆแล้วมันหลับสบาย
แล้วไม่สงสัยเหรอฮะว่าไอ้ข้างบนฉันก็อยากหายไอ้ข้างล่างก็ดีขึ้น คุณปริศนาอธิบายไปให้ฟังไหมฮะ
ก็อธิบายว่ามันเป็นตัวแบบช่วยแก้อักเสบช่วยอะไรหลายๆอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ ตอนไปอธิบายเยอะกว่านี้คือว่ามันมี TS 1 TS 2 TS 17 ค่ะ
อ๋อ นี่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 
เพราะว่า
อาจารย์พิเชษฐ์เตรียมตกงานแล้วฮะ
เพราะว่า จำไม่ได้ว่า TS อะไรเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่ามันสร้างเม็ดเลือดขาว ปรับสมดุลร่างกายเมื่อเม็ดเลือดเราแข็งแรงแล้วก็จะต้านไวรัส 2009 พูดเยอะค่ะ
เออ เอ
แต่เขาจำเก็บได้ไม่หมด
อจริงๆอธิบายไว้เยอะ
ค่ะก็
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องมาฝึกฟังอยู่บ่อยๆนะฮะเออ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นค่ะ
อืมไอไซนัสข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ไซนัสนี่ตอนแรกๆเลยก็ไปหาหมอแผนโบราณเพราะว่าหาหมอ
แผนปัจจุบันจนมาครบหมดแล้ว
แผนปัจจุบันไม่หายไม่ดีขึ้น
ครับ
ก็ไปแผนโบราณก็เขาเอาน้ำ แล้วก็แหย่กับสำลีไม่รู้น้ำอะไรค่ะก็แหย่ที่ไปโพรงจมูก
อืม
แหย่เสร็จก็ให้ก้มลงให้น้ำอ่ะมันหยดหยดหยดลงมาน้ำช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะมันหยดลงมา
อืม
อีตอนแหย่โอ้โหเห็นดาวเห็นเดือนเลยค่ะพอแหย่ลงสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็จะมีก้อนข้นๆไหลลงมาค่ะ ทำ
อันนี้คือหมอ
หมอแผนโบราณ
แผนโบราณทำ
ค่ะ ค่ะก็ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับ หายขาดเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมก็ยังไม่หายขาด
ค่ะเวลานอนตอนกลางคืนก็หายใจไม่ออกต้องหายใจทางปาก หายใจทางปากคอแห้งปั๊บมันก็จะต้องนั่งท่านี้หลับค่ะ
เออ เปลี่ยนท่าใหม่ อืมอาจารย์ครับวิธีรักษาแบบนั้นผมว่าน่าจะไม่ถูกต้องนะฮะ
ก็เขาก็เรียนแบบแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
แผนปัจจุบันก็จะใช้น้ำเกลือล้าง เขาก็จะมีลูกบอลที่ใส่น้ำเกลือ
อ๋อ พ่นเข้าไป
บีบเข้าไปแล้วก็ให้มันล้างเอาหนองเอาอะไรออกมาค่ะ
อ่าฮะแต่พอทานบิมเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีค่ะรู้สึกแบบไม่
ไซนัส
ค่ะไม่ปวดตรงนี้แล้วเบ้าตามันก็เริ่มไม่เขียวไม่เขียวแล้วปวดหัวมันก็ไม่ปวดนะคะ
ไม่ช้ำ อืมแล้วข้อเข่าดีขึ้นไหมฮะ
ข้อเข่าดีขึ้นตอนนี้ทำงานเหมือนเดิมก็ได้
นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ทานมาประมาณ 3-4 เดือน
3-4 เดือนวันละกี่เม็ดนะ
วันละตอนแรกก็ลองดูก่อนเช้าเม็ดเย็นเม็ดตอนนี้เช้าสองเย็นสองพอรู้สึกดีขึ้นก็กลับมาเช้าเม็ดเย็นเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม สลับกันอย่างนี้
ค่ะ
ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับได้ครับสมควรจะทำอย่างนั้นด้วยนะฮะก็คือว่า แต่กรณีที่ภูมิแพ้เนี่ย2เม็ดก็พอแต่กรณีที่อักเสบเนี่ยอย่างน้อย4เม็ดอ่ะนะฮะก็ต้อง 4เม็ด
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหาก วันแรกที่10เม็ดที่คุณปริศนา
ครับ
แย้มให้มาเนี่ย
ค่ะ
มันฟลุกอะนะที่บังเอิญไซนัสอักเสบมันดีขึ้น
ค่ะ
ผมว่ามันไม่ได้หายหรอกคือดีขึ้นคือบรรเทาเนื่องจากอาการภูมิแพ้เนี่ยมันหาย
ดีขึ้น
อืม
ไปแต่อาการอักเสบนี่ยังอยู่
น่าจะยังอยู่
ค่ะ
ต้องมากกว่านั้นนะฮะต้องมากกว่านั้น4เม็ด6เม็ดต่อวันนะฮะแล้วก็สักอาทิตย์2อาทิตย์ซะด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับคือผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่า อาการ อันเนี้ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากภูมิแพ้อย่างเดียว
ครับ
มันมีการติดเชื้ออยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรามันลดอาการภูมิแพ้โดยการสร้าง TH1
ครับ
นะคุณปริศนานะจำและ
ค่ะ ค่ะ
อืม
TH Treg นะฮะแล้วก็ไปกด
ที่
TH2
ครับ
เพราะอาการภูมิแพ้ก็หายที่คุณสบายขึ้นก็เพราะภูมิแพ้มันดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่อาการอักเสบยังไม่หายนะครับ ถ้าคุณกินต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่ง
อืม
นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น จากการที่มี TH1 เพิ่มขึ้น TH17 เพิ่มขึ้นจะเป็นตัวไปฆ่าเชื้อที่อยู่ในนี้เอง
ในโพรง
นะฮะในโพรงซึ่งเชื่อแน่ว่าเป็นแบคทีเรียนะครับ
อืม
แล้วนอกจากนี้ครับไอสิ่งที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยตัวหนึ่งซึ่งชัดเจนมากคือ GM1 ซึ่งเราสกัดจากมังคุดนะครับ
ครับ
ดร.วิลาวันสมัยเป็นนักศึกษาปริญญาโทได้มีการทดสอบว่า สารตัวนี้สามารถจัดการกับ เชื้อแบคทีเรียได้ฉมังมากๆเท่ากับยาปฏิชีวนะราคาแพงกิโลละแสนกว่าบาททีเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ฤทธิ์ของ
อืม อืม อืม
GM1 ที่กินเข้าไปที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยหมอก็มีส่วนช่วยในการจัดการกับเชื้อตรงนั้นด้วยเพราะนั้นมีการร่วมด้วยช่วยกันหลายแรงนะครับแต่ถ้าหากว่า2เม็ดต่อวันสำหรับอาการไซนัสอักเสบยังไม่พอนะครับต้องเพิ่มกว่านั้น4เม็ดต่อวันก็โอเคแล้ว
ครับ ครับ คือถ้าปกติแล้วร่างกายไม่มีอะไรที่มารบกวนแล้วปริมาณที่รับประทานได้ตามปกติควรจะเป็น
ค่ะ
2เม็ด
วันละเม็ดเช้าหนึ่งเม็ด
ก่อนนอน 2เม็ด
ก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ครับ แต่สำหรับอาการข้อเข่าผมว่าไม่ใช่เกิดจากข้อเข่าเสื่อม ถ้าเกิดจากข้อเข่าเสื่อมอาการคุณจะรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
ผมว่าเกิดจากเคล็ดขัดยอกแค่นั้นเองนะฮะอาการเส้นหรือยังไงก็แล้วแต่
อ๋อ
ค่ะ
เกิดจากการนั่งผิดท่าแล้วก็เปิดเมื่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้
ถ้าข้อเข่าอักเสบกาซิเนียไม่หาย
ก็จะเริ่ม
ค่ะ
ครับจะมีอาการปวดมากขึ้น
จะมีอาการปวด นะครับทุกวันนี้ก็ปกติ
ปกติค่ะ
แข็งแรงดีนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับอาจจะควบคุมเหลือแค่เช้าเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ